น้ำหวานประกาศเลิกสามีนักร้องดัง กวาง AB Normal หลังแต่งงานได้เพียง 3 ปี ต้องบอกว่าล่าสุดทำช็อกทั้งโซเชียล เมื่อน้ำหวานนั้นก็ได้ประกาศเลิกสามีนักร้องดัง กวาง AB Normal หลังแต่งงานได้เพียง 3 ปี เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ 2 นักร้องดังอย่างน้ำหวาน และกวาง AB Normal นั้น ทั้งคู่ได้ควงกันเข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆ และคนในวงการบันเทิง และล่าสุดทำช็อกทั้งโซเชียล เมื่อน้ำหวานนั้นก็ได้ประกาศเลิกสามีนักร้องดัง กวาง AB Normal หลังแต่งงานได้เพียง 3 ปี ท่ามกลางความเสียดายของชาวเน็ตอย่างมากมาย โดยน้ำหวานซาซ่า นั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า หวานกับพี่กวาง ตัดสินใจที่จะลดระดับความสัมพันธ์เราลงเหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ขอบคุณค่ะ